สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะครับสำหรับเทศกาลสงกรานต์วันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องชาวไทย ซึ่งในปีนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ยังแพร่กระจายอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยของเรา ซึ่งในวันนี้ทางเราจึงขอนำเสนอข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับการจัดประเพณีสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นำมาฝากให้ทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้มีการจัดประเพณีสงกรานต์อย่างไร และพี่น้องชาวไทยควรปฏิบัติตัวอย่างไร กับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในเดือนเมษายนนี้นะครับ หากกล่าวถึงเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยของเรากำลังพบเจอกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ยังไม่สามารถควบคุม และรับมือได้กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้น จึงทำให้รัฐบาลออกมาแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชน ในการดูแลสุขภาพในช่วงนั้น พร้อมทั้งแนะนำและขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน งดทำกิจกรรมทุกประเภทที่มีความเสี่ยง เนื่องจากสถานการณ์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานั้น เป็นช่วงที่เชื้อแพร่ระบาดอย่างหนัก ทำให้เทศกาลสงกรานต์เงียบเหงา แต่ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี ทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดไม่เพิ่มความรุนแรงขึ้นในขณะนั้น แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ สงกรานต์จะไม่เงียบเหงาเหมือนปีที่แล้ว เพราะรัฐบาลได้ออกมาตรการแนวทาง การปฏิบัติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เรียบร้อยแล้วครับ โดยเมื่อ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา มีการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายหลังการประชุมมีข้อสรุปดังนี้ครับ กิจกรรมที่สามารถจัดได้ หนึ่ง การจัดพิธีสรงน้ำพระ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆทางศาสนา สอง การจัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพรผู้ใหญ่ ตามประเพณีนิยม หรือตามรูปแบบที่กระทรวงวัฒนธรรมกำหนด สาม การเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด สามารถดำเนินการได้ทุกพื้นที่ กิจกรรมที่ต้องงด งดการจัดกิจกรรมที่มีการรวมกลุ่มคนจำนวนมาก งดการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มเล่นน้ำสาดน้ำ งดการจัดคอนเสิร์ต งดการจัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสกันใกล้ชิด ได้แก่ งดประแป้ง งดการเล่นปาร์ตี้โฟม ส่วนกิจกรรมอื่นๆ นอกจากนี้ให้อยู่ในดุลยพินิจของคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด หรือคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร พร้อมกันนี้ผู้อำนวยการคณะกรรมการบริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีข้อห่วงใย สาม เรื่อง ดังนี้ หนึ่ง ขอให้ผู้จัดกิจกรรมหรือผู้ประกอบกิจการ พิจารณากำหนดขอบเขตอาณาบริเวณของพื้นที่จังหวัดกิจกรรม หรือกิจการให้ชัดเจน และให้มีช่องทางเข้าออก ตามความเหมาะสมกับขนาดของกิจกรรม รวมทั้งให้มีมาตรการควบคุมและมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า บริเวณช่องทางเข้าออกให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สอง ให้มีการเน้นย้ำ ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมกิจกรรม สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยอยู่เสมอ มีการเว้นระยะห่าง หรือหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับบุคคลอื่น มีมาตรการตรวจวัดอุณหภูมิ และจุดบริการล้างมือของผู้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างเพียงพอ ขอความร่วมมือผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการติดตั้งแอปพลิเคชัน ไทยชนะ หรือหมอชนะ สาม ในกรณีที่มีการจัดกิจกรรมที่มีการดื่มสุราด้วย ขอให้ระมัดระวังมิให้ดื่มสุราจนขาดสติและเสียกิริยา ทั้งนี้ในทุกกิจกรรมขอให้ยึดถือมาตรการ D M H T T และหลีกเลี่ยงการสัมผัส ควรจัดในพื้นที่โล่งแจ้ง อากาศระบายได้ดี และหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมในพื้นที่คับแคบ หรือในพื้นที่ห้องปรับอากาศ โดยมาตรการ D M H T T มีดังนี้ D Distancing คือเว้นระยะห่างระหว่างกัน M Mask Wearing คือสวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยตลอดเวลา H Hand Washing คือล้างมือบ่อยๆ T Testing คือตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้างาน T ไทยชนะ คือเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะทุกครั้งเมื่อเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ประเพณีสงกรานต์เป็นประเพณีที่พี่น้องชาวไทยได้สืบสานมาช้านาน และเป็นประเพณีที่มีความงดงาม แต่ถึงแม้ว่าในปัจจุบันจะมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เราก็เชื่อว่าประเพณีที่งดงามนี้ และมาตรการการควบคุมการแพร่ระบาดนี้ พี่น้องคนไทยจะสามารถสืบสานประเพณีสงกรานต์ต่อไป และให้ความร่วมมือ พร้อมทั้งปฏิบัติมาตรการของรัฐอย่างเคร่งครัด ขอให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านมีความสุขกับเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ด้วยความปรารถนาดีจากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ